ครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการบันทึกแก้ไขข้อมูลนะครับผมลงฐานข้อมูลของตาราง student นะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขข้อมูลนักศึกษาหรือว่านิสิตนั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาต่อจากงานที่แล้วเลยนะครับผม เราได้สร้างฟอร์มแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับจะเป็นฟอร์ม edit model นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทำอีกไฟล์หนึ่งก็คือเป็นไฟล์ที่เกี่ยวกับแก้ไขข้อมูลลงฐานข้อมูลนะครับ ก็จะมายุ่งในส่วนของที่เป็นของในโฟลเดอร์ action นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอาไฟล์นี้เป็นต้นแบบนะครับ ไฟล์ action_insert.php นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปทั้งหมดเลยครับผม แล้วก็มาสร้างไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็เซฟชื่อไฟล์ที่ชื่อว่า นี่นะครับ ก็คือจะเป็น action_update นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า action ของเรานะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟล์ 2 ไฟล์เข้ามานะครับ ก็คือเราจะมาทำส่วนของไฟล์นี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เราจะเปิดคอมเมนต์นี้ไว้นะครับ ไว้เช็ค print r นะครับ ว่าเราส่งค่าอะไรเข้ามาบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาลอง refresh นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาแก้ในไฟล์ที่เป็น action update นะครับ ตัวนี้ให้เป็นคำว่า btn edit student นะครับผม โอเค btn edit student นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนก๊อปไว้นะครับ เราจะไปแก้ในส่วนที่ชื่อว่าไฟล์ student.php นะครับ ตรงนี้เราจะทำการ include ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมประกาศตัวแปร php นะครับ แล้วก็ปิดแท็กไว้นะครับ include นะครับผม include ข้างในวงเล็บนะครับ single quote แล้วก็จะเป็นคำว่าตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างบรรทัดที่ 82 นะครับ ที่มีคำว่า action นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น action_update.php นะครับ ก็คือไฟล์นี้ แล้วก็กด save ไปนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ในฟอร์ม edit model นะครับ ฟอร์มนี้นะครับ จะเห็นบรรทัดที่ 34 หรือว่า 35 นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยน name ด้วยนะครับ แล้วก็ ID นะครับ เพื่อไปเรียกใช้นะครับ โอเคนะครับ ที่ผมได้ก๊อปมาที่แล้วนะครับ โอเค เป็น btn edit นะครับผม แล้วก็ ID ด้วยนะครับผม โอเคครับ btn edit นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาลอง refresh ระบบของเรานะครับ ผมจะแก้ไข ID ที่ 1 นะครับผม แล้วก็กดบันทึกข้อมูล จะเห็นมันเช็ค print r มาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเช็คก่อนว่า ID student มันถูกไหมนะครับ 46234123 ก็คือด้านบนก็จะเป็น 46234123 ถูกต้องนะครับ โอเคครับผม แต่เราจะเดี๋ยวสักครู่นะครับ แต่เราจะไม่แก้ไขตัวรหัสนิสิตนะครับ เพราะว่าถ้าเราแก้ไขตัวนี้ เวลามันส่งไปมันจะเทียบค่าไม่ถูกนะครับ เพราะว่าในการแก้ไขเราต้องมี ID ที่เอาไปเทียบด้วยนะครับ ว่าเราจะแก้ไข ID ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดตัวนี้ไว้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า form_edit ของเรานะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ จะมีคำว่าinput type text name student id นะครับ ตัวนี้ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ต่อจากตรงนี้ก็ได้ ให้เป็น disable ไว้นะครับ ตัวนี้ disable นะครับ ก็คือไม่ให้กรอกในฟอร์มนั่นเองนะครับผม แล้วก็กด save ไปมาลอง refresh ระบบดูครับผม ผมกด ID ที่ 1 นะครับ กดแก้ไข จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น disable แล้วครับ มันจะสามารถแก้ไขไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันจะกรอกอะไรไม่ได้เลย แล้วก็กดบันทึกข้อมูล แต่พอเรากรอกไม่ได้เสร็จแล้ว พอมันส่งเข้าไปมันจะไม่ได้ส่ง ID student มา เราต้องทำการส่งค่า ID student ไปเทียบด้วย ซึ่งการส่งค่าไปก็จะมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำก็คือทำการส่งค่า input type hidden ไปนะครับ ส่งเป็น student ID เลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมประกาศ input นะครับ input นะครับ ข้างใน type เป็น hidden นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย name นะครับ name ก็จะเป็น student ID นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ก็ก๊อปมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปเอาตรงนี้มา แล้วก็มาวาง แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ value นะครับ value ข้างในก็จะเป็น student ID คือตัวนี้ ให้เราก๊อปตัวนี้มา โอเค แล้วก็มาวางครับผม แล้วก็กด save นะครับ แล้วเราไปลอง refresh ระบบดูครับผมว่า โอเค ผมกด refresh ก่อน เรากดแก้ไขข้อมูลที่ 1 นะครับ 1 2 3 ตรงนี้กดบันทึกข้อมูล จะเห็นว่า ID student ได้เข้ามาแล้ว ตัวนี้เราจะไปการเทียบ โอเค ต่อมานะครับ เราไปทำการแก้ไขไฟล์ที่ชื่อว่า action underscore update นะครับ จะเห็นว่าตัวบรรทัดที่ 13 นะครับ มันเป็น SQL statement อยู่ ก็คือเป็นตัว insert ข้อมูล ก็คือเพิ่มข้อมูลจากคลิป EP ก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเดตนะครับ ตารางนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับแก้ไขนะครับตั้งแต่ตัวแปร sql underscore student นะครับ ให้พิมพ์เป็นตัวแปร underscore เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัวนี้ อัปเดตนะครับ แล้วก็ underscore student นะครับ sql underscore update student นะครับ แล้วก็คำว่า insert into นะครับ ลบออกนะครับผมลบออกมานะครับ มันจะเป็นคำว่า update อันนี้คือตัวใหญ่หมดนะครับผมอัปเดตนะครับ แล้วก็เว้นวรรคพิมพ์ให้ถูกนะครับผม โอเค ตาราง student เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากตาราง student มีคำว่า set ครับผม ก็คือ set ก็คือตัวใหญ่หมดนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ เราจะทำการเทียบตัวแปรนะครับ เราก็จะไม่มี value แล้วนะครับผม ให้ทุกคนลบ value ออกมานะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันยัง error อยู่ แล้วก็เราจะมีการเทียบตัวแปรนะครับ ก็คือ student name นะครับ เอาชื่อมาก่อน มาแก้ก่อน แล้วก็เท่ากับข้างในเป็น single quote แล้วก็ตัวแปร student name แต่ข้างในนี้ต้องมีdollar sign นะครับ ก็คือเป็นค่าตัวแปร student name แล้วก็ปิดเครื่องหมายนะครับ เราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ จนถึง student underscore phone ครับ ก็คือเบอร์โทรเราก๊อปมาเลยแล้วก็ผมก็จะก๊อปมาตั้งแต่ password นะครับ ตัวนี้แล้วก็อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ student phone แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจะ student phone ให้ลบคอมมาออกก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาพิมพ์อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นคำว่า where นะครับผม ก็คือเงื่อนไขนั่นเองครับ ว่าเราส่งอะไรมาอัปเดต ก็คือเราส่ง ID นี้มาอัปเดต มันก็ต้องอัปเดตแค่ ID นี้ ถ้าเราไม่มี where นะครับ มันจะอัปเดตทุกคอลัมน์ record เลย ก็คือทุกแถวเลย ผมจะประกาศตัวแปรใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะครับ where ด้วย student ID ครับผมก็คือข้างบนนี้ เท่ากับ dollar sign student id ก็คือตัวนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เป็นเครื่องหมาย double quote แล้วก็ปิดให้เขาด้วย ปิดคำสั่ง semicolon ให้เขา โอเค แค่นี้ก็จะเรียบร้อยนะครับในการอัปเดตนะครับ แล้วก็อย่าลืมแก้ไขตัว query ด้วยนะครับ query student ก็จะเป็น query update student underscore student ตัวนี้ แล้วเราก็ก๊อปมา แล้วก็มาวางไว้ข้างล่างด้วย โอเค ส่วนตัว connection แล้วก็ query student อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ ให้เป็น query SQL update student ตรงนี้ โอเค ค่อยๆทำไปทีละบรรทัดนะครับ ช้าๆนะครับ เราจะชัวร์กว่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ Switch Alert เราจะมีการแก้ข้อความนะครับ ที่เป็นบันทึกข้อมูลสำเร็จ แล้วก็ error ข้อมูลสำคัญนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าแก้ไขข้อมูลสำเร็จนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแก้ไขข้อมูลไม่สำเร็จ โอเคครับผม แล้วก็ไปลอง refresh ระบบดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ปิด print r ก่อนนะครับ ตัวนี้ print r ก่อน ทำเป็นคอมเมนต์ไว้ครับผม แล้วก็มา refresh ระบบดู ผมจะแก้ไขตัว ID ที่ 1 นะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้มันแก้ไข เราจะแก้ไขแค่ชื่อ รหัสผ่าน อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวผมกดแก้ไขชื่อนะครับผมตรงนี้ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ จะเป็นคำว่าแก้ไขข้อมูลสำเร็จนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดตกลง เราก็จะมาดูว่าข้อมูลได้แก้ตามที่เราได้ทำไปไหม ก็ตรงนะครับ แล้วก็อีเมลเบอร์โทรศัพท์ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการแก้ไขข้อมูล บันทึกลงฐานข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาสอนการทำปุ่มลบข้อมูลนะครับ ออกจาก Database แล้วก็ปุ่มลบเป็น Switch Alert ก่อน โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่กดไลค์กดติดตามช่องของผมมานะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ